ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าท่ามกลางความว่างเปล่าที่โอบล้อมรอบตัวเราอยู่ในขณะนี้ แท้จริงแล้วมันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เราเห็นด้วยตาเนื้อเลยครับ แต่มันกลับเต็มไปด้วยคลื่นพลังงานมหาศาลที่กำลังสั่นไหว ถักทอ และไหลเวียนอยู่อย่างเงียบเชียบ ในทางควอนตัมฟิสิกส์หรือแม้แต่ในทางจิตวิญญาณ ทุกสิ่งคือสัญญาณครับ เป็นสัญญาณที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ รอคอยให้เครื่องรับสัญญาณอย่างใจของเราเลือกที่จะจูนคลื่นไปหา เรามีสิทธิ์เต็มที่ครับ ที่จะเลือกรับฟังคลื่นความถี่ที่ทำให้ใจเราฟูฟ่อง หรือจะแค่ปล่อยผ่านคลื่นรบกวนที่ทำให้เราหนักใจไป ณ ที่แห่งนี้และในวินาทีนี้ ผมอยากให้คุณลองอนุญาตให้ใจของตัวเอง ได้ค่อยๆ วางคลื่นความถี่เดิมๆ ที่แบกรับมาทั้งวันลงดูนะครับ คลื่นของความเร่งรีบ คลื่นของความกังวล วางมันลงก่อนครับ เพราะคืนนี้คือช่วงเวลาพิเศษที่เราจะได้เริ่มจูนสัญญาณกันใหม่ เพื่อเชื่อมต่อกับคลื่นความถี่แห่งความเป็นไปได้ ที่กำลังรอคอยการค้นพบจากคุณอยู่ และเมื่อเราเริ่มสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานจางๆ เหล่านั้นแล้ว เราจำเป็นต้องมีพื้นที่เฉพาะเจาะจง พื้นที่ที่จะให้เราได้นั่งลง เพื่อเริ่มทำการปรับจูนสัญญาณชีวิตนี้อย่างประณีตครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความเข้าใจและการพักผ่อนครับ ผมฟิล์ม และคุณกำลังอยู่กับรายการระบายในซีรีส์พิเศษ หลับตาเติมพลังบวก อี พี ที่ สามสิบ ครับ เดินทางกันมาไกลพอสมควรแล้วนะครับสำหรับการเยียวยาจิตใจ และในคืนนี้ผมจะขออาสาเป็นคนนำทาง พาคุณเดินเข้าไปสำรวจห้องควบคุม หรือ Control Room ที่สำคัญที่สุด เพราะมันซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจคุณเองครับ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนอยู่บนเตียงที่แสนสบาย หรือนั่งพักผ่อนอยู่ที่มุมโปรดของบ้าน ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเรื่องหนักหนาอะไรมาตลอดทั้งวัน ผมอยากให้คุณค่อยๆ อนุญาตให้ตัวเองผ่อนคลายลงครับ วางโทรศัพท์มือถือลงข้างตัว หรือเพียงแค่ฟังเสียงของผมผ่านหูฟัง แล้วค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงช้าๆ ครับ การหลับตาในครั้งนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปนะครับ มันไม่ใช่แค่การตัดภาพตรงหน้าเพื่อหนีความจริง แต่มันคือการที่คุณกำลังเอื้อมมือ ไปจับลูกบิดประตูบานหนาใหญ่ สัมผัสถึงความเย็นของลูกบิดโลหะ แล้วค่อยๆ ดันมันปิดลงเบาๆ เพื่อกั้นเสียงรบกวนจากโลกภายนอก กั้นความวุ่นวายของผู้คน กั้นความคาดหวังที่สังคมโยนใส่คุณเอาไว้ข้างนอกนั่นทั้งหมด ตอนนี้ในโลกใบนี้ เหลือเพียงคุณกับเสียงของผมในพื้นที่ส่วนตัวของคุณเท่านั้นครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ ว่าในความมืดที่แสนสงบหลังเปลือกตานี้ คุณกำลังยืนอยู่กลางห้องโถงห้องหนึ่ง นี่คือห้องควบคุมแห่งความเงียบสงบของคุณเองครับ แต่ห้องควบคุมนี้มันไม่ได้ดูแข็งกระด้าง หรือเต็มไปด้วยเครื่องจักรสีเงินที่เย็นเฉียบ และไม่มีแสงนีออนที่กระพริบจนแสบตานะครับ ห้องนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกที่ชื่อว่าความรัก ออกแบบมาเพื่อความสบายใจของคุณโดยเฉพาะ บรรยากาศรอบตัวถูกหรี่แสงลง เป็นแสงสีส้มสลัวสลัวแบบ warm light ให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเป็นความลับเหมือนห้องสมุดส่วนตัว หรือเลาจ์พิเศษที่มีแค่คุณเท่านั้นที่เข้าถึงได้ พื้นห้องปูด้วยพรมหนานุ่มสีเข้ม ลองขยับปลายเท้าสัมผัสความนุ่มนวลนั้นดูสิครับ มันช่วยเก็บเสียงให้เงียบกริบ ผนังห้องบุด้วยวัสดุซับเสียงชั้นดี ที่ช่วยซับความกังวล และความคิดฟุ้งซ่านให้จางหายไป ทันทีที่มันกระทบผนัง และตรงกลางห้องนั้น มีเก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ โดดเด่นและสง่างาม มันคือเก้าอี้ของผู้บัญชาการ ซึ่งเจ้าของที่แท้จริงก็คือคุณนั่นเองครับ ลองค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เก้าอี้ตัวนั้นอย่างช้าๆครับ สังเกตรายละเอียดของมัน ลองใช้มือสัมผัสที่พนักพิงดู ผิวสัมผัสของมันอาจจะเป็นหนังเกรดดีที่สุดที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว หรืออาจจะเป็นกำมะหยี่นุ่มๆลื่นมือตามที่คุณชอบ เอาละครับ ลองทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวนั้นดูสิครับ รู้สึกไหมครับว่า ทันทีที่แผ่นหลังของคุณสัมผัสกับพนักพิง เก้าอี้ตัวนี้มันโอบรับสรีระของคุณได้อย่างพอดี ราวกับมันถูกสร้างมาเพื่อรองรับคุณคนเดียว มันรองรับแผ่นหลังที่แบกภาระหนักอึดอัดมาทั้งวัน รองรับต้นคอที่ตึงเครียดจากการก้มมองจอ อนุญาตให้ตัวเองทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปครับ ไม่ต้องเกร็งต้าน ไม่ต้องพยุงตัว ปล่อยให้เก้าอี้ทำหน้าที่โอบอุ้มคุณไว้ ในห้องนี้ อุณหภูมิกำลังเย็นสบายพอดี ไม่หนาวจนสั่น และไม่ร้อนจนอึดอัด มีกลิ่นหอมจางๆ ลอยแตะจมูกคุณ อาจจะเป็นกลิ่นไม้หอม กลิ่นลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นไอดินหลังฝนตกใหม่ๆ ที่ทำให้สมองของคุณโล่งสบาย ที่นี่คือ safe space ที่แท้จริงครับ ไม่มีใครสามารถเดินเข้ามาได้หากคุณไม่อนุญาต คุณปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์
และเมื่อนั่งประจำที่อย่างมั่นคงแล้ว เราจะมาเริ่มเดินเครื่องยนต์แห่งความสงบกันครับ แหล่งพลังงานของห้องควบคุมนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนมันคือ ลมหายใจของคุณครับ ลองหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะครับ จินตนาการว่าคุณกำลังสูบฉีดแสงสว่างสีขาวนวลเข้าไปหล่อเลี้ยงระบบวงจรต่างๆ ในร่างกาย ดึงลมหายใจเข้ามาให้เต็มปอด ช้าๆ ลึกๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ ฮ่า ปล่อยให้ความตึงเครียดไหลออกไปเป็นควันสีเทาจางๆ พร้อมลมหายใจนั้น เอาใหม่อีกครั้งนะครับ ให้ลึกกว่าเดิม หายใจเข้า รับรู้ถึงหน้าอกที่ขยายขึ้น รับรู้ถึงออกซิเจนที่ไหลเวียนไปซ่อมแซมถึงปลายนิ้วมือและปลายเท้า และผ่อนออก ช้าๆ รู้สึกไหมครับว่า หัวไหล่ของคุณที่เคยยกเกร็ง เริ่มลดต่ำลง คิ้วที่เคยขมวดมุ่น เริ่มคลายตัวออก กล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลาย ร่างกายของคุณกำลังจมดิ่งลงไปในความนุ่มสบายของเก้าอี้ตัวนั้นมากขึ้น ลึกขึ้น ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ หายใจเข้า และหายใจออก ให้จังหวะการหายใจของคุณเป็นเหมือนจังหวะการหมุนของฟันเฟืองที่นุ่มนวลและเงียบกริบ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ห้องควบคุมแห่งนี้จะยิ่งเงียบลง สงบลง และมั่นคงขึ้น ตรงหน้าของคุณตอนนี้ คือแผงควบคุมขนาดใหญ่ที่มีปุ่มมากมายระยิบกันครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะกดผิดนะครับ เพราะในห้องนี้ คุณคือผู้ควบคุมเพียงคนเดียว ไม่มีเจ้านายมายืนสั่ง ไม่มีเสียงบ่นของใคร ไม่มีเดดไลน์ที่ต้องเร่งรีบ มีแต่คุณที่มีสิทธิ์เต็มร้อยในการจะเลือกหมุนปุ่มไหน หรือจะปรับความถี่ไปที่ช่องใดก็ได้ตามใจปรารถนา อนุญาตให้ตัวเองดื่มด่ำกับความรู้สึกของการกุมบังเหียนชีวิตนี้ไว้นะครับ สูดความรู้สึกของการเป็นเจ้านายตัวเองให้เต็มปอด เพราะเดี๋ยวเราจะค่อยๆใช้มือของคุณ เอื้อมไปหมุนปุ่มปรับสัญญาณที่สำคัญที่สุด เพื่อเปลี่ยนเสียงรบกวนในหัว ให้กลายเป็นท่วงทำนองแห่งความสำเร็จกันครับ และเมื่อเราเข้ามานั่งพักพิงในพื้นที่ส่วนตัวแห่งนี้แล้ว แม้บรรยากาศรอบตัวในจินตนาการของเราจะดูสงบนิ่งและหรูหราเชียงใด แต่ผมเชื่อว่า ลึกๆแล้ว หลายคนอาจจะยังได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังก้องสะท้อนอยู่ในหัว เสียงความคิดที่วิ่งวนไปมาเหมือนหนูถีบจักร เรื่องราวจากเมื่อวานที่แก้ไม่ได้ หรือความกังวลถึงวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง บางทีมันอาจจะดังจนเรารู้สึกอึดอัด เหมือนมีเสียงรบกวน เสียงวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองดังอยู่ตลอดเวลา แต่ผมอยากให้เราลองเปลี่ยนมุมมองต่อเสียงเหล่านั้นดูสักนิดนะครับ ลองมองว่าความคิดที่วุ่นวายเหล่านั้น ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ปีศาจร้าย และไม่ใช่ความผิดปกติอะไรเลยครับ เปรียบเสมือนเรากำลังนั่งอยู่หน้าเครื่องวิทยุรุ่นคลาสสิกเครื่องหนึ่ง และเสียงในหัวตอนนี้นั้น ก็เป็นเพียงแค่เสียงซ่า หรือ static noise ของคลื่นวิทยุที่ยังหมุนไม่ตรงช่องเท่านั้นเอง เราไม่ได้ทำวิทยุพังครับ จิตใจของเราไม่ได้เสียหาย เราเพียงแค่ต้องค่อยๆ ปรับจูนคลื่นความถี่ เพื่อหาร่องเสียงที่ชัดเจนและไพเราะที่สุด และเครื่องมือที่เราจะใช้ปรับจูนในวันนี้ ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยครับ แต่มันคือลมหายใจของเรานั่นเอง ตอนนี้ผมอยากให้คุณจินตนาการภาพให้ชัดขึ้น ตรงหน้าของคุณ บนแผงควบคุมคือหน้าปัดวิทยุเรืองแสงสีนวลตา มีปุ่มหมุนขนาดใหญ่ที่มีผิวสัมผัสมันวาว อาจจะเป็นสีทองเหลืองหรือสีเงินว้าววับ ลองส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้ว จินตนาการว่าคุณกำลังยื่นมือออกไป แตะลงไปบนปุ่มนั้นเบาๆ รู้สึกถึงความเย็นของโลหะ และน้ำหนักหน่วงๆของกลไกข้างในที่รอให้เราขยับ เราจะมาเริ่มกระบวนการจูนคลื่นโดยเทคนิคการหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด ไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ให้ลมหายใจเป็นเหมือนมือที่คอยประคองจังหวะการหมุนนี้ ให้ค่อยๆเคลื่อนไป เริ่มจากการหายใจเข้าช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ รู้สึกถึงลมหายใจที่เต็มปอด เหมือนเรากำลังจับปุ่มหมุนนั้นให้ถนัดมือ กระชับมั่น กลั้นลมหายใจไว้ นับ หนึ่ง ถึง เจ็ด ในช่วงเวลานี้ ให้จินตนาการว่าปุ่มหมุนนั้นนิ่งสนิท เรากำลังตั้งสมาธิ รวบรวมพลังงานเพื่อเตรียมจะหมุนมันไปหาสัญญาณที่ดีกว่า และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ แปด จังหวะ พร้อมกับจินตนาการว่านิ้วของคุณ ค่อยๆหมุนปุ่มนั้นไปทางขวาอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่ลมหายใจผ่านริมฝีปากออกมา เสียงซ่าในหัวก็ค่อยๆเบาลง เบาลง ความคิดที่วุ่นวายเริ่มเจือจาง ดีมากครับ เรามาลองกันอีกครั้ง ให้ลึกขึ้นกว่าเดิม ดำดิ่งลงไปอีก หายใจเข้า ลึกๆ สี่ จังหวะ รับพลังงานใหม่เข้ามา มือของคุณกระชับที่ปุ่มหมุนอย่างมั่นคง กลั้นไว้ เจ็ด จังหวะ
สังเกตความเงียบในช่วงเวลานี้ ความนิ่งสงบก่อนการเคลื่อนไหว เหมือนห้วงอวกาศที่หยุดนิ่ง และผ่อนออก ยาวๆ แปด จังหวะ ฟูหมุนหน้าปัดวิทยุต่อไปอีกนิด รู้สึกถึงแรงต้านหนืดๆที่ปลายนิ้วที่ค่อยๆคลายตัว เสียงซ่าที่เคยดังระงม ตอนนี้เริ่มกลายเป็นเสียงฮัมเบาๆ ไกลออกไป ไกลออกไป ไม่ต้องรีบเร่งที่จะหาช่องสัญญาณนะครับ การจูนคลื่นความถี่ของจิตใจต้องใช้ความละเมียดละไม ใจเย็นๆ ลองทำซ้ำอีกรอบด้วยจังหวะของคุณเอง ในขณะที่คุณค่อยๆหมุนหาคลื่นนั้น ลองสังเกตความรู้สึกที่ปลายนิ้ว คุณอาจจะรู้สึกถึงแรงสะเทือนเล็กๆ หรือเสียงคลิกเบาๆ เมื่อเราเข้าใกล้คลื่นที่ถูกต้อง เสียงรบกวนภายนอกเริ่มหายไป เสียงในหัวเริ่มสงบลง และในความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้น คุณอาจจะเริ่มได้ยินเสียงดนตรีแผ่วๆ หรือคลื่นความถี่ที่ใสกระจ่าง ค่อยๆ แทรกตัวขึ้นมา ราวกับแสงแรกของรุ่งอรุณ หมุนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าคุณจะเจอจุดที่เสียงซ่านั้นหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความว่างเปล่าที่นุ่มนวล จุดที่หน้าปัดวิทยุหยุดนิ่ง และใจของคุณก็หยุดนิ่ง ตรงกับคลื่นความถี่ที่ใช่ ตอนนี้ในความเงียบสงัดที่คุณจูนเจอ คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางคลื่นความถี่ที่พร้อมจะพาคุณเดินทางต่อ มือของคุณยังคงวางแตะอยู่ที่ปุ่มนั้น เพื่อประคองความชัดเจนนี้เอาไว้ รอจังหวะที่จะปลดล็อกไปสู่มิติถัดไป เมื่อเราค่อยๆหมุนผ่านเสียงซ่าเหล่านั้นมาได้แล้ว ตอนนี้ลองจินตนาการว่าปลายนิ้วของคุณกำลังสัมผัสปุ่มปรับจูนนั้นอย่างแผ่วเบา ด้วยความมั่นใจ ค่อยๆหมุนไปทางขวาทีละนิด ช้าๆ เพื่อความแม่นยำที่สุด จนกระทั่ง คลิก วินาทีนั้น เสียงรบกวนทั้งหมดเงียบหายไป มันไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่าแบบน่ากลัวนะครับ แต่มันเป็นความเงียบที่ทรงพลัง เหมือนตอนที่คุณดำน้ำลงไปใต้น้ำลึก แล้วโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว มีเพียงความสงบที่โอบกอดคุณไว้ ในความเงียบนี้ สัญญาณภาพเริ่มชัดเจนขึ้น บนจอประสาทตาของคุณ จากภาพที่เคยพร่ามัวเป็นเม็ดพิกเซลแตกๆ ตอนนี้มันคมชัดระดับ เอช ดี หรืออาจจะชัดยิ่งกว่าตาเห็น ลองมองไปที่จอภาพตรงหน้าคุณในห้องควบคุมแห่งนี้สิครับ ภาพที่คุณเห็นฉายอยู่บนนั้น คือตัวคุณเอง แต่ไม่ใช่คุณในแบบที่เหนื่อยล้า ไม่ใช่คุณที่กำลังกังวลกับค่าใช้จ่าย ไม่ใช่คุณที่กำลังเจ็บปวด นั่นคือคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่มีความสุขที่สุด ดูรอยยิ้มนั้นสิครับ สังเกตดูดีๆ มันเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากดวงตา เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าทุกอย่างในชีวิตลงตัวแล้ว ไม่มีความกังวลซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มนั้นเลย ลองสังเกตแสงรอบๆตัวคุณในภาพนั้น เห็นแสงสีทองอุ่นๆ หรืออาจจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ที่โอบล้อมตัวคุณอยู่ไหมครับ แสงนั้นกำลังแผ่ขยายออกมา ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แผ่ออกมาจากแก่นกลางของร่างกายคุณ ตอนนี้ลองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในภาพนั้น สวมวิญญาณเป็นคนคนนั้นดูครับ สัมผัสความรู้สึกของการเป็นคนคนนั้น รู้สึกไหมครับว่าตัวคุณเบาขึ้น เบา เหมือนกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่อย่างอิสระในอวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง ไม่มีภาระหนักอึ้งอยู่บนบ่าอีกต่อไป ก้อนหินแห่งความรับผิดชอบที่เคยกดทับ หายไปหมดแล้ว มีแต่ความเบาสบาย สูดหายใจเข้าลึกๆ ได้กลิ่นไหมครับ กลิ่นของความสำเร็จ มันหอมหวานและสดชื่น อาจจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟยามเช้าในบ้านในฝันที่คุณสร้างมากับมือ หรือกลิ่นไอทะเลที่พัดมาแตะจมูก ในวันพักผ่อนที่คุณคู่ควร ลองสัมผัสบรรยากาศรอบๆตัว อุณหภูมิที่พอดี ไม่ร้อน ไม่หนาว ผิวสัมผัสของเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ มันนุ่มนวล เรียบหรู และทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่โอบกอดคุณอยู่ ความมั่งคั่งที่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของจิตใจ และเมื่อเราเจอคลื่นที่ใช่แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะทำการล็อกสัญญาณนี้ไว้อย่างถาวรครับ เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณไม่เผลอหมุนหนีไปจับสัญญาณความกังวลเดิมๆอีก เราจะตอกหมุดความรู้สึกนี้ลงไปให้แน่นหนา เมื่อภาพและเสียงของความสำเร็จในจินตนาการของคุณชัดเจนระดับ เอช ดี แล้ว วินาทีนี้คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือการบันทึกหรือเซฟคลื่นความถี่นี้ลงไปให้ลึกถึงระดับจิตใต้สำนึก ให้มันเป็นโปรแกรมหลักของชีวิตคุณ ตอนนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ปล่อยตัวตามสบาย
เหมือนร่างกายกำลังละลายลงไปบนที่นอน ไม่ต้องพยายามจดจำถ้อยคำ ไม่ต้องพยายามออกเสียงตาม แค่ปล่อยให้เสียงของผมไหลผ่านหูเข้าไป ซึมลึกเข้าไป จนกลายเป็นเสียงความคิดของคุณเอง เราจะเริ่มฝังชุดข้อมูลใหม่ ลงใน ดี เอ็น เอ แห่งความสำเร็จของคุณกันครับ เริ่มที่ชุดที่หนึ่ง การอนุญาตให้ตัวเอง รับของขวัญ พูดในใจตามผมช้าๆ เบาๆนะครับ ฉัน คู่ควรกับคลื่นความถี่นี้ ให้ความรู้สึกนี้แผ่ซ่านไปทั่วอก ฉัน คู่ควรกับความสุขนี้ ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเคยผิดพลาดแค่ไหน ตอนนี้ฉันคู่ควร ความสุขเป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน ฉันดึงดูดเรื่องราวดีๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ง่ายดาย เหมือนแค่ปรับหมุนคลื่นวิทยุ ไม่ต้องออกแรง ง่ายดาย และเบาสบาย ชุดที่สอง การวางใจในจังหวะเวลาของชีวิต ฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ทุกจังหวะชีวิตของฉัน คือจังหวะที่ใช่ แม้ในวันที่ดูเหมือนหลงทาง จักรวาลกำลังจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ฉันอยู่ถูกที่ ถูกเวลา ฉันเชื่อใจในกระบวนการ ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ไม่ว่าจะขยับไปทางไหน ก็มีความรักโอบอุ้มฉันไว้ เหมือนตะข่ายที่มองไม่เห็น ฉันปลอดภัยในทุกมิติ ปลอดภัย และอบอุ่น
ชุดที่สาม การล็อกสภาวะนี้ไว้ในร่างกาย ร่างกายของฉันจดจำสภาวะนี้ได้แล้ว ทุกเซลล์ในร่างกายกำลังตื่นรู้และบันทึกความรู้สึกนี้ แทนความเครียด ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่ต้องไล่ล่า แต่มันคือส่วนหนึ่งของฉันที่มีอยู่แล้ว ร่างกายฉันรู้จักความสำเร็จนี้ดี ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันคือคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนในระดับสูง และดึงดูดสิ่งดีๆ ล็อกความรู้สึกนี้ไว้ ล็อกไว้ในใจกลางความรู้สึกตลอดไป ตอนนี้ ระบบได้ทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ ไฟสถานะการบันทึกเปลี่ยนเป็นสีเขียวสงบ หน้าที่ของคุณจบลงแล้วครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจูนคลื่นอีกต่อไป เพราะจิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานต่อให้เองในขณะที่คุณหลับ ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วเตรียมตัวล่องลอยไป และเมื่อคลื่นความถี่ชุดใหม่ได้ถูกบันทึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของคุณในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์อย่างงดงามแล้วครับ ตอนนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆ ปล่อยมือออกจากแผงควบคุมชีวิต ดึงมือกลับมาวางข้างตัว ไม่ต้องพยายามเพ่งมอง ไม่ต้องคอยตรวจสอบหน้าจอใดๆอีกแล้ว เพราะระบบนำร่องอัตโนมัติ หรือ Autopilot ได้เริ่มทำงานแทนคุณแล้ว อย่างสมบูรณ์และแม่นยำที่สุด อนุญาตให้ตัวเองค่อยๆ เอนกายลงบนพื้นที่แสนปลอดภัยในห้องควบคุมแห่งนี้ รู้สึกถึงความนุ่มนวลของเบาะรองนั่ง ความนุ่มนวลที่กำลังโอบอุ้มแผ่นหลังของคุณเอาไว้ ราวกับอ้อมกอดของธรรมชาติ ปล่อยให้ความกังวลและน้ำหนักของความคิดต่างๆ ไหลลงสู่พื้น แล้วแทนที่ด้วยความเบาสบายที่จะพาคุณล่องลอย ขึ้นสู่ความเว้งว้างที่แสนสุขสงบ การหลับไหลในคืนนี้ไม่ใช่การหยุดนิ่งเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเดินทางข้ามมิติ พาตัวคุณเคลื่อนผ่านกาลเวลาไปสู่เช้าวันใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม สดใสกว่าเดิม คุณกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สู่เป้าหมาย แม้ในขณะที่ร่างกายพักผ่อนสนิท จักรวาลกำลังทำงานให้คุณอยู่ ปุ่มจูนได้ล็อกไว้แล้ว คลื่นความถี่ที่ถูกต้องได้ถูกล็อกไว้แล้ว คุณปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องประคองพวงมาลัย ไม่ต้องกังวลเรื่องทิศทาง ปล่อยให้กระแสพลังงาน พาคุณล่องลอยไปตามกระแสน้ำแห่งดวงดาว และจมดิ่ง ลึกลงไปในความฝันที่ดีที่สุด ทุกอย่าง นุ่มนวล ร่างกาย เบาสบาย จิตใจ ล่องลอย และจมดิ่ง ในความมืดที่แสนอบอุ่นนี้ คุณกำลังจะได้พบกับสิ่งสวยงามที่รอคุณอยู่ ณที่แห่งนั้น ที่ซึ่งความเป็นไปได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ฝันดีครับ